แล้วตอนที่สื่อก็ดีที่
กำนันสจ
ไปรอนู่นแล้ว
ฮะ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคน ร้องไห้ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้เดี๋ยวจะพาไปอยู่บ้านใหม่ ซื้อให้แล้วซื้อไว้ให้แล้ว
อยากรู้ว่า
ลูกบ้านใหม่ของคุณ
ของหนูเอาไปติดท่าน
แจ้งให้ คุณยายสี่เนี่ยทราบ ว่า แต่ก็ ต้องบอกว่า ไม่สามารถซื้อคืนได้ เมื่อช่วงเที่ยงเนี่ย ไปบ้านของคุณนิตยานิยตกูล ซึ่งนัดกันไว้ก่อนแล้วคุณนิตยาก็ไม่พบ ปิดบ้านล็อกประตู คือเขาคง ไม่คุยแล้ว ผมก็บอกว่าก็หมดเวลาที่เราจะต้องคุยกับเขา ในขณะเดียวกันผมก็ประสานบ้านหลังใหม่ไว้ให้แล้ว วันนี้ก็คือ เป็นบ้านของธนาคารออมสิน ผมให้หลายๆคนเนี่ยไปดูบ้านของออมสินไม่มีใครปฏิเสธสักคนเลยว่า บ้านหลังของออมสิน ไม่สวยไม่ดี เขาบอกว่าเหมาะเจาะมีห้องหับอยู่ได้กันเป็น10 คนนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะเป็น บ้านที่ ไม่ใช่บ้านใหม่อะนะไม่ใช่เป็นบ้านใหม่ ที่ดิน ก็อาจจะไม่กว้างขวางเหมือน ที่นี่ ซึ่งประสานงานเป็นภายในก็ทางออมสินก็ไม่มีปัญหาที่จะขายให้กับเรา ผมก็เลย พร้อมใจกับ ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอ ท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านสสหลายคนทั้งหมดละ ซื้อเลย ก็บอกทุกคนดีเห็นดีเห็นชอบกันหมดละบ้านของออมสินที่อยู่ปากน้ำ ซึ่งอยู่ใกล้กันนะครับอยู่ใกล้กัน ชื่อมันคนละตำบลคนละอำเภอมันดูเหมือนไกลแต่จริงๆแล้วไม่ไกล มันอยู่ติดกัน และพอใจกับบ้านหลังใหม่ดังกล่าว ก็ ตัดสินใจซื้อบ้านหลังดังกล่าว ทั้งที่ยังไม่รู้ราคานะ ถ้าแพงมากหรืออย่างไรก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับหลายท่าน ในรัฐบาลเขาก็บอกให้ผมเดินหน้าเลย ช่วยกัน นะครับ รัฐบาลผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงใย พวกเราก็จะไปส่งคุณยาย นะครับจะไปส่งแล้ววันนี้ ก็ได้บอกให้ กำนันมนเทียนกำนันจรูนหลังคาที่ต้องปะผุ ทำให้ตลอดทั้งค่ำคืนขึ้นบ้านใหม่กัน เนาะขึ้นบ้านใหม่กันเนาะขึ้นบ้านใหม่กัน
ยายก็อยากตายที่นี่ตายตรงนี้ค่ะ
ไม่ตายหรอกตายไม่ได้ นะ คือถ้า ยายบอกว่าต้องตายที่นี่พวกเราจะเสียใจกันมากเลย คือถ้า ยายบอกว่าต้องตายที่นี่พวกเราจะเสียใจกันมากเลยนะเพราะว่า ไปตั้งหลักเอาบ้านใหม่ก่อนนะครับแล้วก็เราก็ ถ้า ผมจะหารือนะฮะหารือผู้เกี่ยวข้อง นะครับมันมีความจำ มันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ ผู้ใหญ่ทางราชการเขา ต้อง ถ้าเรา ไม่ไป คุณยายก็บอกฉันจะตายที่นี่ แล้วคุณยายไม่สงสารผู้คนหรือไม่เห็นใจ ไม่เห็นน้ำใจของผู้คนที่เขาเป็นกำลังใจให้ยายเหรอ นะครับ ผมก็คิดว่าถ้า จัดการไม่เสร็จคุณยายจะต้องร้องไห้ไปอีกนานแต่เราก็จะไปพบกับสิ่งใหม่ๆ เขาจะ จดที่ว่า ไปทำบุญที่นี่ก็ดีกว่านะ
ของห้องน้ำนะคะเนื้อที่ประมาณ232ตารางวาค่ะ
203
สองงานกว่า
อันนี้ปลูกเต็ม100ตารางวากว่า
มัน230นะ
สองงานกว่า
โอเค นอกกระดาษทรายมา
ต้องให้ทีนี้มาดู ไม่เห็นไว้น่าจะ เดี๋ยวเราเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวเราเข้ามาใช่ เพราะว่าต้องมี
ถ้ารื้อเดี๋ยวมันจะไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนอีก หลังเดิมอยู่เนี่ยนี่วิ่งปุ๊บวิ่งมาเนี่ยมาถึงนี่ใช่ไหม 7.6 นะ
7.6 กิโลครับ
7.6 ผิดหรือเปล่า